Bloody Bastards มาแล้ว อี พี นี้เรามีตังอยู่ สี่พันแปดร้อย ก็ยังใช้โล่แล้วก็ตัวกระบองเหมือนเดิม มีการเปลี่ยนไปนะโล่เนี่ยก็จะดูดีขึ้นหน่อยนะครับ โล่ใน อี พี ก่อนเนี่ยไม่เป็นอย่างนี้ มาเข้าไปลุยกันต่อ มาแล้วรอบนี้เราเจอกับตะลุงที่ถือเออผิดข้าง ตะลุง เออก็มาดิ นี่ นี่ไงโดนกระบองทุบนี่ไงตีมือหักตีที่มือหักอย่าอย่านะลุง โล่เราดีขึ้นใช่ไหมล่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเล่นแรงเล่นแรงนะครับ อย่าเขาโอ๊ยทำ ทำไมมือเราหักวะ ตีทะลุ โอ้โหสะส่งมาดีเขาตีทะลุโล่เลย เราแพ้โอ้ยเกือบแพ้โอ้โหนักสู้ต้องมีบาดแผล แม่รอบนี้เป็นโล่เหล็กเลยเหรอ นี่ไง นี่ไง นี่ไงอุ้ย ทำไมทำไมตีเราแรงตีเราแรงกว่าตีเราแรงกว่าเหรอเพื่อนเฮ้ย นี่ไงนี่ไง เรามันเป็นนักต่อสู้ระยะประชิด พ่อหนุ่มใจเย็นนะ ทำไมพ่อหนุ่มตีแรงจังเลยอ่ะ เออเขาเตะเราด้วยเขาเตะเราเขาเตะเราด้วย นี่ล่ะ เสียงรถไม่อัดคลิปรถไม่วิ่งผ่าน อืมอืมทุบไปฮะ พ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น ไม่ไงเจ็บปะสิกระบองทุบขออีกทีอุ้ย นี่แล้วพ่อหนุ่ม โอ้ยตะลุงขอบตานี่ดำปีใช่ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงตะลุง ขอบตาดำปีใช่นะลุง อืม เขาใช้ขวานแล้วตะลุงแบบ นี่ไง เอ้าขวานหลุดมือนี่ลุงเขาบอกว่า เวลาที่ต่อสู้เนี่ยอาวุธต้องถือดีๆแต่ประเด็นเลยคือลุงแกไม่ใส่ถุงมือเลยเหรอ ไม่ใส่เกราะด้วยใส่แต่ เสื้อธรรมดานี่อะไรอะลุง โอ้ยมือหัก ตายอย่างงี้ รังแกลุงหรือเปล่า โอ้ยแต่ว่าลุงก็ทำเราเลือดลดเหมือนกันนะ เอ้าทำไมตะลุงหอบลุง มันคือการต่อสู้ ผมขอโทษนะลุง นี่ไง นี่ไงแต่ผมชอบรังแกคนอ่อนแอไม่มีทางสู้นี่ล่ะ นี่ ไปซะเถอะลุง ไปซะโอ้โห อือหือ เจอกันบ่อยเหลือเกินนะดาบกับโล่เนี่ย ต้องตีให้เขามือหักหรือเปล่า ขอตีหน่อย ขอตี เขาพยายามฟันแบบฟันทะลุโล่ลงมาเลยฮะ ตรงนี้ถ้าเราทำให้เขามือหักได้เนี่ยจะดีมาก นี่ไง นี่ไงไม่อยากตีหัวหรอกตีอยากตีมือ เราจะได้ปลดอาวุธเขาไปก่อน แต่ว่าตีหัวก็ดีเหมือนกัน โอ้ย เจ็บไปล่ะ เจ็บไหม เจ็บไหม เขาเอาโล่ เอาโล่ยกไปทำไม ยกโล่ที่ไหนขวาน เราต้องหาที่เป็นโล่ เออ มันระยะประชิดเรามีโล่ แล้วเราก็จะกัน damage ได้เยอะกว่า อืม ทุบไป นิดเดียว แล้วก็เรียบร้อย